ตอนนี้ได้ฐานตัวหนังสือหมดแล้วครับ C O F คอฟ พรุ่งนี้ได้คำว่าฟรีนะครับ จะเป็นรวมกันเป็น coffee นะครับ ตัวหนังสืออยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย ผมจะหลับละ โอ้โห ผมไม่เก็บห้องละ อืมนี่อะไรเนี่ย ไม้ฉากไม้อะไร เออ อ่ะ ต้องดู ต้องกลับมาเก็บห้อง กดเก็บแล้วก็ดูสะอาดนะ ทั้งหัวโขนทั้งอะไร อยู่ประมาณ อืมดูตัวนี้ที่ฉีดเสร็จ ปากกาเมาส์ผม ตัวนี้อยู่ประมาณ เจ็ดนิ้ว เจ็ดนิ้ว ตัวหนังสือประมาณเจ็ดนิ้ว ความสูงเจ็ดนิ้วหนา โอเค ประมาณเจ็ดนิ้วครับ ก็หนา หลายนิ้วอยู่ นิ้วสองนิ้ว โอเคครับ ก็เนี่ยครับ รับทำป้ายไฟด้วยนะครับ ร้านพุทธศิลป์ สามดี ครูโน๊ตลพบุรี รับทำป้ายไฟด้วยนะครับ อันนี้เป็นแก้วกาแฟ แก้วกาแฟ ที่ปั้นในคอมนะ แล้วก็ฉีดออกมา ทำตัวหนังสือฟอนต์สวยๆก็ได้ แต่ผมขี้เกียจ ยุ่งยากไง ก็เลยใช้ปากกาเมาส์เขียนสดๆเลย เป็นตัวหนังสือ freehand เลย ไม่ซีเรียสไม่เป็นทางการนะครับ ก็ทำให้ดูน่ารักน่ารัก เขียนสดไม่ได้ใช้ฟอนต์อะไรนะครับ ใช้ฟอนต์ก็ได้ ผมขี้เกียจ หลายขบวนการอะไรเงี้ย ก็เลย ปั้นสดเลย ลากมือสดๆเลย <laughs> เป็น coffee โอเคครับ ต้องทำป้ายไฟด้วยนะครับ เดี๋ยวเสร็จออกมาทุกตัวหนังสือ คราวนี้ก็จะวางระบบไฟแล้วครับ ตัวหนังสืออันนี้อยู่ที่เจ็ดนิ้ว ตัวหนังสือความสูงเจ็ดนิ้ว โอเคครับ ขอนอนแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูงานกันครับ ผมไม่ไหวแล้ว เพราะ ฐานเรียบร้อย ทีนี้ก็สบายปล่อยเครื่องฉีดแล้ว ไปแล้วครับ อยู่สวนอาหารเก้าเหรียญข้าวหอมลพบุรีครับ มาเก็บห้องอีกครับเนี่ย โอ้ย เนี่ยเก็บฝั่งนี้ โอ้โห เครื่องทำเส้นโหมไดความร้อน โอ้ ครับ ไปแล้ว อยู่สวนอาหารเก้าเหรียญข้าวหอมลพบุรีครับ มีความสุขกันมากๆครับผมตาจะหลับแล้ว ขอบคุณที่พี่คุมความประพฤติครับ ที่ดูแลอย่างดีครับ <laughs> มีความสุขได้บุญกันทุกคนเลยนะครับ ที่ความประพฤติครับ ไปแล้ว ก็ ตอนเช้า แบบว่าครอบครัวอยู่ด้วยกันก็มีอารมณ์ มีอะไรเงี้ย ทั้งเรื่องส่วนตัวเรื่องไม่ฟังกันอะไร แต่หลานมานะโน้ตอิมขอโทษอะไรเงี้ย เออได้ยินเสียงอ่อนเสียงหวานเราก็เออหลาน เออ ทำตัวดีๆคนได้รักเยอะๆเนี่ย พอนี่เริ่มเริ่มดื้ออีกแล้ว ทำเป็นเด็กนะ แม่ว่าอย่าไปเล่นกับมันมากเดี๋ยว เด็กมันจะนี่ อืมเราก็ ต้องคอยดูแลก็เป็นห่วงที่ดุที่ว่าไป โอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูตัวหนังสือนะครับ พรุ่งนี้ผมต้องไปดูแล คนชราอีกครับบ้านพักคนชราไปแล้วฝันดีครับทุกคน ตาจะหลับแล้ว คุมเครื่องกอไก่เอ้ยคุมเครื่องฐานฐานคุมแค่ฐานนะครับพอฐาน พอฐานดีอะไรก็ ราบรื่นครับ โอเคครับสวัสดีครับทุกคนอย่ามาดูคำว่าฟรีกันพรุ่งนี้มาดูคำว่าคอปได้รวมกันเป็นคอฟฟี่นะครับ ก็ นูนได้ระดับหนึ่งแล้วครับเนี่ยเห็นไหม <laughs> ไรแล้วสวัสดีครับทุกคน รหัสเก้าเหลือข้าวหอมลพบุรีครับเดินทางกันปลอดภัยเที่ยวกันปลอดภัยนะครับพรุ่งนี้ทำงานกันสู้ๆครับ